สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุ่มหมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะเอาเรื่องราวประเด็นหนึ่งมาพูดคุยกันนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆประเด็นนี้เราเคยจัดไปใน episode หนึ่งแล้วนะ แล้วก็มาพูดถึงวิธีการคำนวณว่าแบบจะทำอย่างไรให้แบบถ้าเราอยากจะเกษียณเร็วเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ โดยการคำนวณแบบเฉพาะบุคคลเลยว่าเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ ไม่ใช่ตามที่ธนาคารเขาบอกนะหรือไม่ใช่ตามแบบแหล่งอะไรต่างๆบอก หรือว่าแม้กระทั่งของประเทศญี่ปุ่นเขาจะมีการบอกว่าเอ้ยจริงๆเราควรจะมีเงินสักประมาณ6ล้านบาทเกษียณอะไรแบบนี้สมมติเนาะแต่เนี่ยจะเป็นการให้ทุกท่านได้มีโอกาสในการคำนวณเงินเฉพาะของตัวเองจริงๆแล้วก็จะรู้ว่าเราควรจะมีเงินเท่าไหร่เท่านี้ถึงจะรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วอะเมื่อเราเกษียณนะคะเอาล่ะจริงๆวันนี้จะมา revisit นะความหมายของคำว่า FIRE นะคะ FIRE นะคะ FIRE นะคะ Financial Independence นะ Retire Early นะคะ ซึ่งจริงๆคำนี้มันเป็นความหมายที่เราก็อาจจะขอแบบมาเมาส์กับทุกท่านอีกครั้งนะคะมาขายแบบเขาเรียกว่าเอามะพร้าวมาขายสวนนะคะ นั่นก็คือว่า ถ้าเราจะเป็นมนุษย์ประเภทไฟเนี่ยนะคะเราจะเป็นมนุษย์แบบไหนนะนั่นก็คือว่าท่านหนึ่งคือมีอิสรภาพทางการเงินนะคะและอีกประการที่สำคัญมากๆก็คือท่านเหมือนกับ early retire นะคะก็คือเกษียณเร็วนะคะทีนี้หลายคนก็จะบอกว่าโอ้โหในต่างประเทศในอเมริกาเนี่ยมันเป็น movement ที่แบบคนมักจะเกษียณช่วงอายุแบบบางทีก่อน30เนาะ28เอาละจัดละ30 35นะคะเลทๆหน่อยก็ประมาณสัก40ถ้าเป็นประเทศไทยล่ะนะคะหลายคนมักจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะในกรณีของประเทศไทยเพราะว่านู่นเน็ตนี่นั่นนะคะเราและอีกอย่างก็คือสิ่งที่เราจะแบบสูญเสียไปก็คือว่าจริงๆมันมีงานที่เขาสัมภาษณ์นะคนที่แบบเป็น FIRE อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆสิ่งที่เขารู้สึกเสียใจนิดหน่อยคือว่าพอเขาเกษียณเร็วเนี่ย มันก็เหมือนว่าพลาดโอกาสที่จะคือช่วงที่เราจะทำเงินได้เยอะเนี่ยมันเป็นช่วงหลังจากนั้นถูกไหมคะสมมุติเราเกษียณสักอายุประมาณสัก40นะคะจริงๆสัก50กว่าเนี่ยเราอาจจะได้ขึ้นเป็นแบบผู้บริหารชั้นแบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะคะทำให้โอกาสในการจะเก็บเงินช่วงนั้นของเราเนี่ยมันหายไปแต่อย่างที่ว่าทุกท่านมันคือ choice นะคะมันคือทางเลือกหนึ่งที่โอเคอันนี้พูดตามตรงนะ ส่วนตัวเนี่ยเคยมีความคิดเหมือนกันว่าถ้าเราตัดสินใจอะไรไปสักอย่างแล้วเนี่ยนะคะมันมีหลายอย่างมากที่ว่าเรา make choice อะนะคะแล้วก็ทางเลือกที่ว่านั้นอะมันได้เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลนะไม่ทางดีก็ทางร้ายยกตัวอย่างเช่นถ้าทางร้ายสมมติเนาะ ตัดสินใจแบบว่าเสพยาเสพติดอะไรแบบนี้นะคะครั้งที่หนึ่งคิดว่าไม่ติดนะคะคือเคยมีเคสอันนี้เมาซะหน่อยเมาก่อนนะคุณพ่อก็เล่าว่าจริงๆเหมือนมีตำรวจเนี่ยเนาะ ก็อารมณ์แบบเอ๊ะทำไมคือเวลาจับยาเสพติดอะไรเงี้ยก็เกิดความสงสัยใคร่รู้นะนี่เป็นเรื่องเมาแล้วกันอย่าว่าเดี๋ยวจะมาจับเดียนนะเกิดความสงสัยใคร่รู้ว่าเฮ้ยทำไมแบบคนเขาถึงติดยากันก็เลยทดลอง หลังจากนั้นกลายเป็นคนติดยาไปเลยนะคะซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าคุณพ่อได้โมขึ้นมาเพื่อให้เราหวาดกลัวหวาดระแวงนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งเป็นทางเลือกที่เราได้ทำเนาะแล้วมันทำให้ชีวิตเราแย่ลง กับอีกทางเรื่องนึงซึ่งแบบหูร้องเพลงนะคะตีนาค่ะพลิกโลกกันนาดูนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณซื้อบิตคอยน์ที่ราคาประมาณสักไม่เกิน 3,000 บาทนะในสมัยหนึ่งแล้วซื้อไว้สักประมาณ10 เหรียญอะไรเงี้ยนะคะมาถึงวันนี้เราก็จะสามารถร้องเพลงให้ทุกท่านได้แล้วว่าพลิกโลกกันนาดูนะคะก็ท่านก็จะกลายเป็นแบบเหมือนกับเศรษฐีแบบย่อมๆไปแล้วอะไรเงี้ย ยังไงก็ตามนะคะเราก็ยังไม่คือส่วนตัวเนี่ยเรายังไม่ได้เป็น FIRE เนาะคือหมายความว่าเรายังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านก็ฟังหูไว้หูนะคะอย่าไปเชื่อเรามากนะคือพระพุทธเจ้าท่านก็บอกแล้วเนาะกาลามสูตรนะคิดก่อนเชื่อแต่ว่า เอาตรงๆคือเราเป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องของ financial independence retire early มากๆนะแล้วก็ขอประวรณาตนเลยว่าจะเป็นคนแรกที่พูดซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยนะหลังจากแบบไป search คือบอกตามตรงเนาะเราเวลา search ก็ไม่รู้จะ search ยังไงคือมันต้องเป็นการ search ผ่านความคิดเห็นยังไม่ได้ทำการวิจัยนะคะก็คือว่าคนไทยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเกษียณเร็ว จริงๆข้าราชการเนี่ยเขาก็มีโครงการใช่ไหมแบบ early retire ทั้งหลายเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งก็คือถ้าเขาคำนวณแล้วเนอะหรือจริงๆธนาคารตอนนี้ก็มีนะแบบว่าให้เงินเป็นกี่เด้งกี่เท่าของเงินเดือนปัจจุบันแล้วก็หลายคนก็เลือกทางนี้นะหรือว่าตอนที่แบบการบินไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีชะตากรรมใดๆเนี่ยเขาก็มี option นี้ให้เลือกนะคะ เพียงแต่ว่าตรงนั้นน่ะเหมือนเราอะพูดตรงนะมองเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกเขาเนาะหรือเขาอาจจะมีไม่ได้มีทางเลือกมากนักที่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกก็คืออ่ะโอเคตัดสินใจเอาก้อนนี้อาจจะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ได้แต่สถานการณ์มันพาไปนะแต่ว่า FIRE ที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันคือเป็นทางเลือกของเราจริงๆนะคะปรากฏพอไปสำรวจก็มีคนพูดเหมือนกันนะแบบอยากเกษียณตอนอายุ35อยากเกษียณตอนอายุ40ควรจะยังไงอะไรเงี้ย มันก็จะมีคอมเมนต์แบบ เราพุ่งตรงนะก็จะมีเชิงลบเสียเยอะเหมือนกันว่าแบบ แบบไปเก็บเงินให้ได้ล้านนึงมาก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะนี่คือในพันทิปนะคะ ซึ่งเรามองว่าจริงๆอ่ะมันไม่ผิดเลยที่จะคิดนะคะแล้วก็จริงๆหลายคนเขาอาจจะทำได้เนอะแต่เขาไม่มาบอกเราหรือว่าถ้าบอกก็อาจจะเป็นคนที่เราคิดว่าเราแบบเอื้อมไม่ถึงยกตัวอย่างเช่นเนาะสมมติยูทูบเบอร์ที่แบบทำรายได้ปีละ60ล้านอะไรเงี้ย โอเค fine นะมันอาจจะมีบางคนที่ทำได้นะแต่ว่าท่านอย่าลืมนะว่าแบบโอ้โหมีกี่พันกี่หมื่นล้านนาทีใน YouTube ตรงเนี้ยแล้วจะมีสักกี่คนหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนที่ทำ YouTube เนี่ยที่ประสบความสำเร็จ นะคะแต่ว่าเราขอเป็นหนึ่งคนแล้วกันที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะนี่จะพาทุกท่านไปสหรัฐอเมริกาสักหน่อยนะคะคือตอนนี้มันจะมีรายการหนึ่งซึ่งเราแบบค่อนข้างจะติดนะก็จะเป็นช่องที่ชื่อว่า CNBC Make It นะคะ Make It นะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ รายการที่เขาพยายามจะบอกว่าเนี่ยชื่อนะ Millennial Money นะคะพยายามจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีรายได้ต่อปีเท่าไหร่นะคืออย่างอเมริกาเองอังกฤษเนี่ยเวลาเขาพูดถึงรายได้เนี่ยมันส่วนใหญ่จะพูดเป็นรายได้รายปีนะเพราะนั้นเราต้องแอบแบบเหมือนกับคิดแล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่าเวลาเราพูดถึงในไทย <laughs> เรามักจะพูดเป็นรายเดือนเนาะ เขาจะบอกว่ารายปีเนี่ยคนนี้แบบทำเงินได้เท่าไหร่แล้วเขาก็จะแจกแจงหมดเลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายรายเดือนเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง เราก็จะเจออยู่บ้างเนาะที่เป็น millennial ที่แบบตัดสินใจแบบretire early บางคนเนี่ยเกิดจากความไม่ตั้งใจทุกท่านบอกตรงคือแบบเขาบอกฉันก็คือแบบเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางแล้วฉันก็เรียนรู้ที่จะแบบว่า คือส่วนใหญ่ที่แบบเราฟังนะ มันเป็นปัญหาทั่วโลกเลยคือเรื่องของการเงินนะโรงเรียนไม่สอนซึ่งเราก็ไม่เข้าใจจริงๆทุกท่านว่าทำไมแต่ปัจจุบันขอขอบคุณมากที่มี YouTube เนาะมันก็มีคนสอนเยอะแหละแต่ว่าก็ต้องเสพให้ดีอะว่าเขาสอนยังไงบางคนก็แบบ สอนไปเรื่อยเนาะหรือบางคนก็แบบดีจริงๆคอนเทนต์ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออ่ะมีคนนึงเคสนึงเขาบอกแบบเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเรียนรู้แต่ว่าเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเมื่อเขามีหนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างที่อเมริกาเนี่ยถ้าใครจะเรียน law เนี่ยนะคะหรือว่าเรียนmedical school เนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก บางคนเนี่ยหนี้แบบท่วมหัวจริงนะกว่าจะเรียนจบมาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะเห็นเทรนด์นึงคือคนแบบหนีไปทำสตาร์ทอัพซะอะไรเงี้ยไปเรียนอย่างอื่นที่ไม่ได้เรียนกฎหมายเพราะกฎหมายถ้าแบบเรียนที่อเมริกาคือคุณต้องจบปริญญาตรีใบหนึ่งมาแล้วค่อยมาเรียนดังนั้นหนี้คือหนี้ของคนทั่วไปคือปริญญาตรี1ใบเนี่ยก็4ปีใช่ไหมแต่ว่าคนเรียนกฎหมายคือหนี้ท่วมหัวมากคือหนี้คูณ2นะซึ่งก็ไม่ต่างจาก med school ซึ่งแบบค่าเรียนก็แพงกว่าจะจบมาอะไรเงี้ยค่ะทำให้แบบจบมาคือทุกคนแบบโอ้โหหนี้กองนะฮะ เราก็ไปเจอคนหนึ่งซึ่งแบบเป็น เหมือน immigrant นะคะก็คือเขาถูกย้ายมาจากประเทศจีนเนาะ หรือฮ่องกงอันนี้ลืมแล้วนะคะแต่เมาซะหน่อยมาตั้งแต่เล็กๆเนาะมาตั้งแต่สมัยเป็นเบบี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกับก็เป็นลูกคนที่คือพ่อแม่เขาก็มีการศึกษาที่ดีนะคือพ่อเขาก็มาเรียนปริญญาเอกในสหรัฐอเมริกาก็คือเป็นครอบครัวทั่วไปที่อพยพมาเพื่อจะแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทันใดนั้นเองเธอก็บอกว่าจริงๆอ่ะครอบครัวเธอก็แบบเหมือนเช่าบ้านเขาอยู่เนาะแต่เหมือนเช่าบ้านคนที่เป็น immigrant เหมือนกันแต่ว่าเป็น immigrant ที่แบบประสบความสำเร็จแล้วเขาเป็นทันตแพทย์แล้วเธอก็เหมือนกับมีเวลาว่างเธอก็ไปช่วยงานเขาอะไรเงี้ยมันทำให้เธอเกิดแรงบันดาลใจเพราะว่า ตอนที่ทันตแพทย์เนี้ยพาเธอไปแบบ grocery shopping นะคะยกตัวอย่างเช่นเดินไป Big C นะคะทันตแพทย์เขาก็จะหยิบของมาแบบจะกินอะไรก็หยิบโดยที่ไม่ต้องคิดนั่นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอแบบประทับใจมากนะคะแล้วเธอรู้สึกว่าโอเคนี่แหละอาชีพฉันเลย ต่อไปเนี่ยฉันจะต้องเป็นทันตแพทย์ให้ได้เพราะรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบรายได้ดีและต่อมาเธอก็เป็นทันตแพทย์ได้จริงๆแต่สิ่งที่ amazing มากกว่านั้นนะคะก็คือว่าเธอก็ได้ทุนแบบ full scholarship นะคะแล้วมันก็จะมีเคสที่ว่าเอ้ยแต่ถ้าเป็นทันตแพทย์มันก็มีค่าใช้จ่ายที่แบบเรียนต่ออะไรเงี้ยเยอะเนาะ เธอก็เลยไปเข้าเหมือนกับเป็นทหารของอเมริกานะเพราะป่านนั้นคือเธอแบบเป็นเบบีอะสมัยที่เธอเป็นผู้อพยพแล้วเธอก็ได้สัญชาติอเมริกาเรียบร้อยเธอก็ไปสมัครเป็นทหารนะเป็นแบบทหาร ทหารเรือนะคะ เสร็จปุ๊บเขาบอกเฮ้ยเหตุผลที่สมัครเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารักในอาชีพนะนี่บอกทุกท่านก่อน พูดตรงๆคือเหมือนเป็นคนที่มีวิธีการคิดเชิงยุทธศาสตร์มากเพราะว่าทหารเรือเนี่ยบอกว่าจะให้ทุนการศึกษาในการเรียนเธอก็แบบไม่เดือดร้อนเว้ยนะเธอก็เอาเงิน ส่งฉันเรียนดังนั้นเธอบอกว่าเธอจบมาเนี่ยเป็นทันตแพทย์ บัณฑิตเนี่ยอย่างภาคภูมิใจโดยที่เธอไม่มีหนี้การศึกษา ถึงแม้ว่าเธอจะต้องทดแทนกันเพราะว่าเขาส่งเธอใช่ไหมเธอก็ต้องตอบแทนกันตั้งแต่อายุ20ประมาณ22อะไรเงี้ยจบป.ตรีเธอทำหน้าที่แบบถูกบรรจุนะคะเป็นเหมือนกับทันตแพทย์ของนาวีเนี่ยนะประเด็นก็คือว่าเขาก็บอกเลยว่าเธอเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีคนแบบคอมเมนต์เยอะนะในYouTube เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะของทันตแพทย์เนี่ยเธอถือว่าเงินเดือนไม่เยอะนะเพราะว่าทันตแพทย์เอกชนเนี่ยถ้าเธอไม่อยู่ในพาณิชย์นาวีเนี่ยโอ้เธอได้เยอะแล้วนะเธอไม่ไปทำราชการอะไรเงี้ยแต่เขาก็คิดในทางกลับกันว่า เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นช้อยที่ดีเพราะว่าระหว่างเงินเดือนเยอะมากๆนะคะเราก็ไม่รู้เนาะมันก็มีทันตแพทย์หลายคนที่จบมาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงแต่ว่าช้อยที่เธอเลือกแบบเราก็คิดว่านะอายุขนาดนั้นมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ปรากฏว่าเธอก็บอกว่าแต่เธอไม่เคยลืมหรอกนะว่าเธอแบบ มีชีวิตเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเธอก็กล่าวว่าเธอจะทำสัก20ปีคือนะ22แล้วจะเกษียณ42เธอก็บอกว่าตอนนี้เธอมีเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็กล่าวว่าจะเกษียณก็จะอยู่ในชมรม FIRE นะคะ FIRE นะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากเคสนี้คือ หนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องตัดให้ได้เนาะก็คือความเสียดายใน โอกาสก้าวหน้าในเชิงองค์กรอะเชิง corporate world ในหน้าที่การงานว่าแบบ พอการลาออกเนี้ยคุณอาจจะแบบเนาะถูกลืมไปหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็อย่างว่านะทุกท่านมันเป็น choice ที่ทุกท่านได้เลือกแล้วนะคะนี่ก็เคสหนึ่งนะคะทีนี้เราก็เจออีกกรณีหนึ่ง บอกว่าผู้หญิงคนนี้คือปกติแล้วอะไฟล์ที่เราแบบเจอเนาะคนที่แบบ retire early ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ในอเมริกาก็จะแบบบอกว่าต้องมีเงินสักแบบ1ล้านเหรียญสหรัฐก็จะเริ่ม retire ละนะคะเคสนี้มาแปลกเคสนี้จริงๆมีเงินอยู่ประมาณ 660,000 เหรียญ 660,000 เนี่ยดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่เธอบอกว่าคือชอบสิ่งที่เธอพูดมากว่าเฮ้ยเอาจริงพี่น้องอเมริกาเนี่ยมันไม่เคยบอกให้อยู่พอแล้วก็ไม่บอกเลยว่าเราควรจะพอที่เมื่อไหร่คือพูดถึงแต่การแบบเอ้ยสร้าง wealth เฮ้ยรวยรวยรวยแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่มันถึงควรจะพอ สำหรับเธอเองอ่ะเธอคงไม่ได้ต้องการ1ล้านเหรียญสหรัฐ เธอว่าทันทีที่เธอรู้ว่าเอ้ยเธอแบบเก็บตังค์ได้สักประมาณ500,000จริงๆเธอสร้างรายได้เยอะมากนะตอนที่เธอเป็นอะไรเงี้ย แล้วเธอก็มีเงินแบบที่เก็บไว้ในเหมือนกับ อื่นๆอีกประมาณแสนกว่าเหรียญอะไรเงี้ยรวมกันเป็น 660,000 เธอก็ retire เลยนะแต่ว่ากรณีเธอเนี่ยอาจจะต่างไปจากน้องคนเมื่อกี้นะน้องทันตแพทย์เพราะอายุน้อยกว่าเรา31เอง เธอคนนี้ก็บอกว่าตอนนี้เธอ39แล้วเธอตัดสินใจที่จะ อพยพคือเหมือนเธอแบบมีแกปเยียด้วยนะเธอก็ตัดสินใจว่าเธอก็ไปเที่ยวข้อดีอย่างงี้เนาะประเทศที่แบบมีแบบเหมือนกับพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลนะคะไปเที่ยวไหนก็ได้แทบจะไม่ต้องขอวีซ่าใดๆนะคนอเมริกันสาธุโนพันเตนะคะแบบรู้สึกดีมากรู้สึกดีแทนเช่นเดียวกับ Singaporean นะคะโอเคเธอก็แบบไปเที่ยวเที่ยวเธอรู้สึกว่ามันจะมีเมืองนึงที่เธอกลับมาอยู่นั่นน่ะ นะก็คือเม็กซิโกซิตี้อะไรเงี้ยกลับมาอยู่นั่นน่ะกลับมาอยู่นั่นน่ะเธอก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคถ้าเช่นนั้นฉันอยู่เลยค่ะเธอก็ปักหลักอยู่ ก็เป็นอีก option หนึ่งก็คือว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราเป็นคนที่ retire early ได้นะ โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับกรอบใดๆเลยนะคือกรณีนี้คือแบบไปอยู่ในประเทศที่มันคนละภาษาเลย อยู่ในประเทศใหม่แล้วเธอก็ยังมีสามารถมีสังคมมีชีวิตนะแบบมีสังคมกับคนอเมริกามีความสุขได้นะคือเคสแรกอาจจะเกษียณที่อเมริกาเคสถัดไปคือเกษียณในประเทศที่มีค่าครองชีพที่ถูกกว่าซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ถูกไหมทุกท่านหลายคนเลือกทำนะหรือว่าคน ไม่ว่าจะเป็นคนมีฐานะนะหรือว่าคนที่เลือกเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราเกษียณในแบบเยอรมนีอะไรเงี้ยเกษียณในอังกฤษเกษียณในใดๆเนี่ย การเงินเราไม่น่าจะโอเคแน่เลยอะไรเงี้ย ก็ตัดสินใจไปประเทศแบบอย่างประเทศไทยก็เป็นหนึ่ง destination หนึ่งนะ อย่างคนญี่ปุ่นก็อยู่เยอะนะคะคนอีกหลายๆชาติที่เราเคยเจอเนี่ยเนาะ มาเลเซียเองนะคะแต่ว่าถ้าเราดูอย่างโซนทางอเมริกาเนี่ย ทวีปอเมริกาเหนือทั้งหลายเนี่ยเนาะเราก็จะเห็นแบบ เขาจะลงไปข้างล่างๆหน่อยอะไรเงี้ยเนาะก็คือแบบจะลงมาเม็กซิโกลงมาอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเขามีความคุ้นเคยแล้วมันก็ไม่ไกลมากถ้าจะเดินทางไปจากอเมริกาอะไรเงี้ยซึ่ง คือสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามจะบอกทุกท่านก็คือว่าวันนี้มาคุยเรื่อง FIRE นะคะ เหมือนไม่ใช่ fine ที่แบบว่าโอ้สบายดีนะ I'm fine นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคือเรารู้สึกว่ามันทำได้ เพียงแต่ท่านจะต้องรู้ว่าหนึ่งเมื่อไหร่มันถึงจะพอนะคะในมุมของท่านง่ายนิดเดียวนะคะก็ท่านลองจริงๆแต่ว่าสิ่งนี้ถ้าจะทำได้นะคือท่านต้องจดค่าใช้จ่ายรายปีของท่านนะคะแล้วก็ลองมาดูเฉลี่ยคือหลายคนบอกว่าเอ้ยปีนี้อย่างเงินเฟ้อเอามันก็อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะมันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่เคยที่จะคิดแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามคือเราก็แอบดูนะ ต่อให้มันมีเงินเฟ้อเนี่ยค่าใช้จ่ายเราก็ มันแปลกตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้จ่าย เหมือนเราชีวิตเราจะมีการปรับตัวอาจจะใช้เงินเยอะจริงนะแต่มันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบโอ้โห เพราะอย่างว่าเนาะค่าเงินไทยมันอาจจะไม่ได้แบบ เหมือนยุค 2540 อะค่ะ ดังนั้นเราจะพอคำนวณได้ว่าเอ้ยปีนึงเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็เอาตัวเลขนั้นอะคูณ 25 แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเงินที่เราได้เกษียณเนี่ยมันจะ ต้องสร้าง wealth ของเราต่อยกตัวอย่างเช่นควรจะไปอยู่ในตลาด แบบตลาดหลักทรัพย์เงินเนี่ยนะไปอยู่ในหุ้นนะคะอยู่ในกองทุนรวม อยู่ในอ่ะหุ้นปันผลสหกรณ์ก็ยังดีอะที่แบบได้แน่ๆอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าแบบเป็นหุ้น AAA บวกอะไรเงี้ยหุ้นกู้ต่างๆของบริษัทนะหรือพันธบัตรรัฐบาล ที่ท่านลองคำนวณแล้วว่า มันได้อยู่นะคะแล้วก็แต่ละปีเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าให้ใช้เงินจำนวนทั้งหมดที่มีเนี่ยไม่เกิน 4% นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติท่านใช้เงินปีละล้าน เงินที่ท่านควรจะมีเกษียณก็คือคูณ25ง่ายมากเลย25ล้านบาทนะคะแล้วถามว่าท่านควรจะใช้เงินเท่าไหร่ต่อปีนะท่านก็แบบเอา 4% เนี่ยก็ไปคูณกับตัว25ล้านก็จะเป็นเงินที่ท่านสามารถที่จะ ใช้ได้ในปีแรกนั้นซึ่งเราก็จะบอกท่านว่าถ้าใครที่จะมาเชิญเราไปเมาส์เรื่อง FIRE นะคะการเกษียณเร็วเนี่ยเรายินดีมากเพราะเราเชื่อว่าหลายคนทำได้คนจะคอมเมนต์เยอะว่าแบบใช่ดิเพราะว่าเราอะ เงินเดือนเยอะไม่ใช่เรานะไม่ใช่เราผู้จัดนะแต่หมายว่าแบบเฮ้ยคนที่เป็น FIRE ในอเมริกาก็แบบเอ้ยแบบ software engineering ใดๆนะคะเป็นแบบทำ startup นู่นนี่นั่นซึ่งแบบอันแหน่แง่แม้กระทั่ง lawyer อะไรเงี้ย dentist doctor come on นะแบบ you guys คือเงินเยอะอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราก็เจอเคสที่แบบเฮ้ยเป็นครูโรงเรียนมัธยมอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือตรงนี้แหละมันก็ขึ้นอยู่กับการ สร้างทางเลือกของทุกท่านแหละค่ะอย่างที่บอกก็คือว่ามันก็จะมีบางทางเลือกที่ทำให้ท่านแบบเฮ้ยลงหุ้นตัวนี้สวัสดีค่ะนะชีวิตท่านดีขึ้นเลยหรือว่าท่านลง เหมือนกับคริปโตเคอเรนซีช่วงนี้สวัสดีค่ะในอีกรูปแบบนึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าท่านแบบจะนิยมเป็น FIRE กันเนี่ยนะคะเราคิดว่า เราน่าจะมาเมาส์กันเนาะอยากจะแบบแหมเหมือนตั้งทีมตั้งชมรมสมาคมนะกลุ่มชาว FIRE กันนะของประเทศไทยแล้วก็ คือมาเป็นกลุ่มที่แบบพูดกันอย่างเปิดอกว่าเอ้ยแต่ละคนมีเป้าหมายการเงินที่เท่าไหร่นะมีเท่าไหร่ที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เป็น safe zone ของท่านนะแล้วก็แบบช่วยกันผลักช่วยกันดันช่วยกันต้องเรียกว่าทั้งผลักทั้งดันทั้งเตะทั้งถีบเลยนะคะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเราคิดว่าการทำบล็อกการทำเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันก็น่าจะสร้างเป็น community ได้เพราะอย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็แบบมี community ของเขาเนาะแล้วมันก็ขยายไปมากขึ้นแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องถูกวิพากษ์แน่นอนว่าพวกนี้ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะอย่างไรก็ตามเรามีเงินที่ต้องใช้นะไปกินข้าวไปอะไรคือหมายว่าเราเกษียณโดยที่ไม่เดือดร้อนใครเงินเนี่ยมันก็ยังก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแหละแต่เราแค่เป็นเหมือนกับ อยู่กันอย่างแบบไม่ใช่ยาจกนะแต่หมายถึงว่าอยู่อย่างแบบ ต้องเรียกว่าใช้เงินอย่างระมัดระวังจริงๆนะคะซึ่งจริงๆไม่ได้เดือดร้อนมากเพราะว่าที่สุดแล้วถ้าท่านเป็นแบบ FIRE เนี่ยท่านจะมีนิสัยใช้เงินไม่เยอะอยู่แล้วท่านเป็น minimalist ด้วยนะคะ เป็น FIRE ด้วยแปลว่าท่านใช้เงินไม่เยอะอยู่แล้วในแต่ละปีนะคือมันจะไม่ได้เดือดร้อนในจิตใจของท่านนะพูดกันตรงๆนะแล้วท่านก็จะอยู่แบบ ยังมีความสุขนะคะแม้กระทั่งว่ามันมีเรื่องของความเสี่ยงของค่าเงินที่มันเกิดขึ้นนะแต่เราเชื่อว่า อันนี้ส่วนตัวนะเราเชื่อว่าจะไม่ได้กระทบกับชีวิตท่านมากนักนะคะอาจจะบ้างเพราะเหมือนกับ crash ทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นทุกสัก12ปีนะอาจจะมี crash เบา crash แรงแล้ว crash หนักๆแบบ Black Monday Black อะไรทั้งหลายก็ว่าไปอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ100 ปีเกิดขึ้นทีนึงอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมันอาจจะวงเล็บผ่านมาแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ในช่วงอายุตัวอย่างเช่น 2008 ก็ดีในเมืองไทยก็ 2540 นะคะมันไม่ได้แปลว่ามันไม่เกิดนะอันนี้ดูนักเศรษฐศาสตร์จะมาบ่นเดียนนะคะแต่เพียงแต่ว่าแม้กระทั่งคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือท่านก็ไม่สามารถที่จะทำนายได้ 100% อยู่แล้วนะมันไม่มีมาบอกเลยนะว่าทำนายที่ไหนตำราไหนมาบอกว่าทำนายได้ 100% นะคะเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่หน้าที่จะบอกว่าเศรษฐกิจเราจะล่มจมเมื่อไหร่นะคะบอกว่าอาจจะมีโอกาสนี่ความเป็นไปได้นะคะ แต่ไม่สามารถฟันธงได้นะคะเหมือนกันกับการเรียนหลายศาสตร์คือฟันธงไม่ได้แต่วันเมื่อเศรษฐกิจล่มจมปุ๊บอู้จะอธิบายเก่งมากอันนี้ก็คืออันนี้ไม่ได้แบบอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต้องบอกว่าเราก็มีการเรียนเศรษฐศาสตร์วันโอวันดังนั้นเราขออธิบายเป็นในมุมนี้กันแล้วกันอีกทางเรื่องนึงคือที่สุดแล้วเราไม่รู้ถึงอนาคตหรอกนะดร.นิเวศ เหมวชิรวากรก็เคยพูดเหมือนกัน ว่าจริงๆก็เราไม่รู้หรอกบางคนบอกว่าเอ้ยตอนนั้นนะตลาดหุ้นอยู่ที่ 1,200 บอกแพงแล้ว แล้วก็จะรอลงจน300ดร.นิเวศก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้อะนะท่านเคยแบบเราเคยอ่านนะบทความแล้วนานมาแล้ว มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกแล้วที่จะลงไปขนาดนั้นอะ แล้วจริงๆถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้ถ้าเราคำนวณแล้วว่ามันโอเคสำหรับท่านเนาะ มันอาจจะขึ้นราคาไปเรื่อยจนตอนนี้เป็น 1,600 1,700 ก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นมันอาจจะไม่มีคำว่าเวลาที่เหมาะขนาดนั้นหรอกสำหรับทุกคนโอเคมันก็มีคนที่แบบโอ้โห 2,800 เข้าไปแต่ต้องเป็นคนที่วงเล็บมีเงินในการลงทุนนะขนาดนั้นเนาะหลายท่านแบบอย่างเราเพิ่งเรียนจบเนี่ยเงินเก็บไม่มีนะโอกาสจะรวยปี 2008 ก็มีเพื่อนบางคนที่แบบโอ้เป็นแบบนะ เศรษฐี100 ล้านก็มีจากหุ้นนะคะแต่ว่าก็มีหลายคนที่เป็นแบบเราคือ 2008 นี่คือจบก็ <laughs> มีแต่ตัวเองเหมือนกันนะคะเพิ่งเริ่มทำงานแบบใช้เงินเดือนชนเดือนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งหมายความว่าเราก็พลาดโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดายแต่อย่างที่บอกทุกท่านคือมันอาจจะไม่ได้มีเวลาที่เหมาะหรือไม่เหมาะนะแต่ว่า ก็ลงทุนไป DCA ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ข้อดีก็คือว่าเราก็ไปดูอีกคลิปหนึ่ง ชอบมากนะคนนี้เขาเกษียณตอนอายุ37นะคะเป็น electrical engineering นะเป็น วิศวกรไฟฟ้าเนาะ ซึ่งเขาก็ทำงานทำงานทำงานนะแล้วก็เก็บเงินเก่งมากเพราะว่าแบบอยู่อย่างขี้งกอะเขาพูดเลยว่าเขาแบบงกอะไรเงี้ยปรากฏว่า สื่อก็มาสัมภาษณ์เจ้า CNBC เนี่ยมาสัมภาษณ์เขาคือเวลาผ่านไปเขาบอกปัจจุบันอายุ42ตอน37เนี่ยมีเงินเกษียณนะมี wealth อยู่ที่ 1.2 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็ทำ YouTube ไปเรื่อยนะคะทำ YouTube ก็คุยไปเรื่อยเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่แหละชอบมากเลย นะคะ Beat the Bush นะคะประมาณเนี้ยช่องเขานะคะ ซึ่งเป็นคนAsian American พอทำไปปุ๊บเนี่ยเขาก็มาสัมภาษณ์ตอนนี้อายุ42แล้วเขาบอกเอ้ยตอนนี้42ปรากฏว่าเกษียณแล้วใช่ไหมการเป็นวิศวกรไฟฟ้าเขาเกษียณมาแล้วนะตั้งแต่อายุ37เราก็นึกว่าเงินเขาคงแบบก็จาก 1.2 ล้านก็คงแบบอยู่ประมาณเท่าเดิม ไม่เลยจ้ะเขาบอกว่าตอนนี้เขามีเงินมากกว่าเดิมอีกก็คือมีเงิน2ล้านเหรียญสหรัฐนะคะดังนั้นคือหลายคนบอกโอ้ยเสียดายนะเงินตอนที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปเนี่ยมันอาจจะเยอะขึ้นแต่ก็อีกคอร์สหนึ่งที่อย่าลืมนะว่าอย่างเดียนเนี่ยไปทำงานนะเรียกเดียนเลยไปทำงานโอ้โหแบบลองบริจาคเงินเยอะมากทุกท่านถ้าเราไม่มีสังคมตัวอย่างเราไม่รู้จะบริจาคให้ใครอันนี้ก็อาจจะเป็นอีก option หนึ่งสำหรับเราเองนะวงเล็บให้คิดว่าถ้าเราไม่ต้องทำงานนะเราก็แบบไม่ต้องออกอะไร <laughs> อะไรแบบนี้นะคะอ่ะเมาส์เพลินนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่อยู่กันจนจบรายการแล้วก็คราวหน้าจะพาไปพบกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ รายการ The Minimalist Diary ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า